อยู่ในกลุ่ม
แน่ โส สามทับหนึ่ง อันนี้ฝากไว้เนอะ ปะกันอู้กันนะ ขอให้เป็นคนเนอะ อันนี้อู้กันหลายเตือนละ
ซุปเปอร์เอกอยู่เหรอ
ปะกันอู้กันขอให้ปะกันอู้กันเป็นคนนี่
ยามเป็นคน
นั่งกินข้าวกันพอหน้ากันขอให้เป็นคนอู้กันเนอะ มันตึงวันนี้เราก็ สี่สิบปลายกันแล้วเพื่อน เนาะ เวลาเรามันก็น้อยลงแล้วฉะนั้น เราเหลือกันเมื่อกี้ บักเคยลากใคร ไอ้ปิงไอ้ไพ่ไม่ได้ไอ้วอกน่ะไปหมดละไปสั่งหมาล่าหมดละ ฉะนั้นฝากบอกพี่น้องเรานะครับฝากบอกเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนอะ ปากัน อู้กัน ต่อที่อู้ได้ ไปหากัน ขอให้เป็นคนเถอะ หาของงานนี่นะงานศพงานสากหาบักใครไป
เอาแอร์แอร์มาอยู่อีก
เออนะ เฮาเฮาก็มีกันเมื่อกี้ เนี่ยหาบอกสู่เขาหลายเตือนละ ป้ากันยามเป็นคน ป้ากันยามอู้ได้กินได้ เนาะอู้กันกินกันได้ หาขออย่างเดียวเนี่ย ป้ากันบ้านโซบไปนะ หาขอเป็นไงแบบเป็นสุดท้ายเดี๋ยวขอเพื่อน เนาะมันมันมันไม่อยากจะไปแต่ถามว่ามีความจำเป็นต้องไปก่อนมันก็ต้องไปนั่นแหละแต่ถามว่ากูอยากไปก่อนไม่อยากจะไป กินกันหาหน้ากันอู้กันเล่ากัน ให้หัวกันเพื่อน มันก็มีกับโมอีลาหมูเฮาฉะนั้น พิใจบาดหมางกันไขได้หันหาขอเถอะยิงเอาที่ที่กำกว้าง โอเคก็เพื่อน
ตามเจอใช่มากกับบ่า
มีอย่างฟาดเถอะไอ้ใช้ขี้เกียจฟังแล้วนะ หาแค่ไฟห้องเพลงอ่ะ ห้องเพลงอ่ะต้อมเรนโบว์อ่ะ ต้อมเรนโบว์หาแค่คือปะแขกมานั่งฟังมาห้องเพลงได้หรอหมอโอไอ้โพนี่มีไหน มาเพื่อนปิ๊กมา มาอยู่ด้วยกันนี่ สี่สิบป่าแล้วสูสู่เขาจะอยู่ได้กี่ปี โอเคอ่ะ
วิดีโอนะ
ถ่ายไปเลย สูฟังมสามทับหนึ่ง ปีนี้นะฮะขอปีนึงเนอะ ฮะขอรวมตัวหมูเฮาอ่ะ ไปงานรวมรุ่นมรวกันเถอะ ไปหมดเป็นคนนะป่ะ โอเคอ่ะพี่ว่า ไปเนาะไปไปเนาะเนาะ แจ้งเพื่อนในห้องเพื่อทราบสามทับหนึ่งปีนี้ขอไปงานรวมรุ่นมรวกัน แจ้งเพื่อทราบ
มารอปีวะ
เพราะก็ปีว่าเพราะไอ้แขกสำคัญเลยไอ้แขกหิงเปลี่ยนตัวตั้งตัวตี หิงตัวประคนดำเนินการ แล้วซอกวันมาตัวเองมาบอกเพื่อนไอ้แขกหิงห้าพี่ชอบนะเพื่อน เออ